พากันโยนกันใส่ปลาเขา
สวัสดีครับ เรา มาบ้าน น้องนุ่นครับ ไม่รู้เสี่ยตี๋จะ พาผมมาทำไม
เอาไม่ไปทางนู้น
ที่เรามาจอดอยู่ฝั่งนี้แล้ว อ๋อเราไปจอด โอ้ย เขามีรถลูกชิ้นขายด้วยเหรอ
เขาอยู่ไหมนะ
คือดูให้เสี่ยตี๋ลง มาทำอะไรบ้านเขานี่
เอากบมาส่ง
เอากบมาส่งเขามีแต่เอาครีมมาส่งดิ สวัสดี เอาทำไมรถลูกชิ้นมาขายถึงบ้านนี้ล่ะ เฮ้ยมีเพลงตบ
เดี๋ยววางไว้แถวนี้ก่อน
ติดเหลืองนะไข่กบติดเหลืองนะ
เรื่อง
ใช่
กบนี่คือเก็บไหม
ใช่เดี๋ยวมันวิ่ง
น้องนุ่นไปกับแม่ เจอแต่พี่ๆทีมงาน
เจ๊ใหญ่ไปไหนจ๊ะ เจ๊โบไปไหน
เอาข้าวอยู่ในบ้าน
เจ๊กับข้าวเสร็จยัง
นี่ครับ ทีนี้700คันใหม่
อู้ตุเกียว หวัดดีจ้า เสร็จยังข้าวสุกยัง ผมมากินข้าวอยู่นี่
มากินข้าวอยู่นี่จ้ะ
ใช่ครับ
มากินข้าวอยู่นี่จริงป่ะจ๊ะ
เจ๊ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยตกใจ
สวัสดีค่ะ
เจ๊โบคน
ในนุ่นอ่ะโทรตามมันดูดิ
นุ่นน่าจะอยู่บ้าน
นี่
บ้านเนี่ย ขับรถไปไหน
อ้าวขับรถไปไหน
นานแล้ว
ถ้ารถของใครอยู่ไหม
อู้ โทรหาเป๊ปยีทาโทรหาเป๊ป
รถคนดาว
หมดประมาณกี่บาทนี่
20,000 กว่า
20,000ทั้งชุดเอด้วยใช่ไหม
30,000 แอร์ 10,000เนี่ย
อู้ เออเนี่ยอันนี้กิติ้งนานี่ นี่
โอ้โหเอาไป
ของผมมันเสียไหม
มันเสียมันเสียตรงไหนจ๊ะ ไหนรถแอบฝนตกไหมจ๊ะ
ตกแหละ
โอเคไหน
นี่เด็กน้องก็เรามาให้
ใช่เราจะโกง
โอ้ สบายเลย มี ช่องเล็กด้วย รวมช่างนะครับอยู่นี่อู้ อันนี้รถขนควาย โครงรถแห่ก็จะทำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอารถแห่มาทำให้ที่นี่ทำให้ดีกว่า น้องกทาเฮอทา เดี๋ยวจะเอารถแห่มาให้ทำ โอเคไหมนี่ โอ้ก็เธอแจ้ให้ ก็เชื่อมเด็ดเนี่ยเนาะ
เติมอย่างนี้แย่
เออ เดี๋ยวเอารถแห่มาให้ทำเนี่ยทำโครงงี้เลยนี่ โอ้ อันนี้คันใหม่ใช่ไหมนี่
อันไหน
ฮะ
ครับ ก็คันนั้นไปเลขมาไง
คันไหน
คันที่ทำวันนั้นนะ
เอาไปแลกเขาแล้ว ไปแลกทำไม
มันตายเลยไปเลข
โอ้
พี่นกทำมากี่วันแล้วนี่ ได้ทำมากี่วันนะครับ
3 วัน
ทำจริงๆก็ประมาณ3-4 วัน
3 วันก็บอกว่า3 วัน ฝีมือแกเร็ว
สุดยอดอยู่แล้วพี่นก
แกชักช้าไม่เป็นเลย แกต้องชักไวๆ เอ๊ะ
ต้องไปขนควายกับแม่แต่เดี๋ยวมา
มันควาย
จ้ะขนควาย
ควายมันร้องไง
อ๋อน้องนุ่นเป็นคนบอกโบ
บ้า <laughs> ดูเจใหญ่งง
เนี่ยตู้แอร์วันนั้นที่เรามา
คนโตก็จ้ะ
คราวนั้นมาเลยที่
เดี๋ยวเจ้าใช่
กำลัง ทำโครงอยู่เลยแต่
ไอ้นั่นเรา
เอารถนี้
ตอนนี้ครับ
ทำขายได้บ่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
รถนี้ทำขายได้ว่าของตัวเอง
อันนี้เขาสั่ง เขามีซาเล้งอยู่แล้วแต่เขา
เคยถ่ายได้บ่
ไม่ตัวเองบอกว่านี่เขามาขายลูก
นึกว่าแต่เขามาขายลูกชิ้นถึงบ้าน
ไม่จ้ะ
นี่ทำเสร็จ
เดี๋ยวผมต้องชิมก่อนรถเขาทำลูกชิ้นอร่อยไหม
รถทำลูกชิ้นไม่ได้
นี่อร่อยจริง
เคยจะรอตีเราอุ้มโทษเราอย่าลืมไปใด
เพื่อ
เอา ตากล้องก็อยู่ข้างหลังตรงหน้าตา
ไอคลิปนั้นน่ะ ลง
ไม่รู้
แม่รถแห่มาช่วย
ช่วยอะไร
ช่วยงาน
จะทำสีอะไรนี่คันนี้นี่
รอลุ้นจากช่องสาวนุ่นดัมซิ่งค่ะ
อ๋อต้องรอลุ้นช่องสาวนุ่นด้วยช่องอื่นห้ามลุ้น
ไม่ค่ะ
ห้ามลุ้นนะครับช่องอื่น แต่มาถ่ายได้นะครับ
ว่า หาตังโกนจ้ะ
นี่มาแล้วนี่
ไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่คันนี้
อันนี้รถใคร ไอ้โน่นเองทำไมไม่รอพี่
เอามาแล้วครับผม
เดี๋ยว
ให้กันเดินมาจากนู่นมาเอารถน่ะ
กลับมาตอนไหน
ไม่กินนะไม่กินนะ
กลับมาตอนไหนนะนุ่นไม่ได้แห่กับเขาเหรอ
เอาอีกแล้วมาถึงจะมาแกล้งกันอีก
ควรพี่
วันนี้โดนไปแล้ว1 เม็ด เต็มเต็มเลยเต็มคำเลย
อะไร1 เม็ด
พี่อมน้ำแข็งแล้วก็ให้มันกินไงมันก็กินเต็มที่เลย
อ๋อยังไม่ได้โดนปาก
แล้วมากินนุ่นบอก อร่อยไหมนุ่น
เดี๋ยวแก
ไม่ได้แกล้งให้กินเฉยๆลูกชิ้นบ้านนี้อร่อยว่ะ
ของร้านนี้
อร่อยไหมในชิมด้วย
อร่อยอ่ะ
จาเรียนกี่หน่อย
อร่อยหรือว่าหิววันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะนี่
ของร้านนี้เนี่ย เขาจ้างให้ทำให้เขาเอาลูกชิ้นมาให้กิน
เขาเอาลูกชิ้นมาให้ลองทอด ใช่ไหม
ให้ลองทอด
แล้วก็ลองกินด้วย
อ๋อเจ้าของร้านลูกชิ้น
ใช่ จ้างทำรถแล้วก็ เอาลูกชิ้นมาให้ทดลองทอดแล้วก็ทดลองกินว่าอร่อยไหม
อร่อย
ถ้าช่างบอกว่าอร่อยก็ผ่านขาย
ทั้งอร่อยทั้งหิว
ทำได้สวยอ่ะ
มันปิดได้ด้วยใช่ไหม
ปิดได้ นุ่นไปรับเพื่อนมาจากไหน
มันตายแล้ว
ฮะ
เนี่ยตอนนี้อ่ะ
ไปไหน
ตายเลยเหรอ
โดนไฟช็อตตายเมื่อกี้ก็เลยไปเอามาเดี๋ยวเอาไปลงค่ะ เดี๋ยวพ่อมา
โอ้
ไปเอาอยู่บ้านกันตัว เขาบอกว่าเขาจูงให้มันกินน้ำแล้วไฟก็ช็อตมันตาย
อุ้ย
ไหนแม่ล่ะ
แม่เอาควายลงก่อน
อ๋อที่อยู่ในรถนั่นใช่ไหม
ใช่ ไปเห็นกันตามทางก็พ่อก็เลยซื้อ
อ๋อไปเห็น
แล้วเขาเอาไปเขียงเลยมันบอก
ใช่ว่ามันตายก็เลยเอาไปลง
มันตายหรือควายตาย
ควาย ควายตาย
แซ่บ ลูกชิ้นอร่อยอยู่ ทั้งอร่อยทั้งหิว
เขาบอกเขาซื้อเป็นชายของ ลูกชิ้นเอาระเบิด เขาขายอยู่
ว้า เบียร์โซนนี้จะง่ายเด้อ
เป็นชายเขา50,000
ง่ายเงี้ยเลย
ได้อะไรสูตรน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มแล้วก็ลูกชิ้น
นี่พากันมากินของซานบนเหรออุ้ยน่าเกลียด
นี่ช่างต้องเราขาวช่างแกไม่กินเบียร์หรอก
ช่างกินกับแก้มหมดแล้วเด้อ ไม่เกรงใจเด้อ
หิว
หิว
ผมกินแต่กันเตรดน่ะ
แม่ใครน่ะ
จิ้งหรีดน้องนนท์บอก
ใช่ไหม
จริงเลยน้อง
ผมนึกว่าน้องนนท์เอาจิ้งหรีดมาฝาก
พี่โบซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ น้องนนท์เป็นไงบ้างเนาะยังไม่ได้ทักหา
กบเอาไปไว้แล้วนะเจ๊ใหญ่เอากบไปไว้แล้วเรียบร้อย
ทำไมลืมกบ
ย่า
กบมันอยู่รถผมแล้วรถผมมันอยู่บ้านแล้วทีนี้พวกเราก็อยู่ที่งานใช่ไหม
อยู่ในรถ
ไม่เอาใส่รถน้องนุ่นไว้เลย
ใครจะไปเข้าไปพร้อมกันเนาะนึกว่า
เอาไปบ้านน้องนนท์ด้วยบอก
ไปก็ไป
ก็มาผ่านบ้านน้องนนท์ผม ไป
เมื่อเช้าอ่ะ
รีวิว คุณปู่คุณย่ามีแต่คลิปเด็ดๆทั้งนั้นเลย
คุณปู่รถเสียตินลากโปรดลากรถคุณปู่ใช่ไหม
ไม่ใช่คุณปู่รถนะคุณปู่ของน้องนนท์เลย
ปู่คือปู่น้องนนท์
เอาทำไมอ่ะ
เอา ก็ไปให้แกเล่าประวัติให้ฟังตั้งแต่น้องนนท์จนยันเสียตินยันเสียวุฒิอ่ะ
แต่ไปนั่นไม่ได้ถามอะไรเลยแกเล่าหมดเลย
แกเล่าเอง ก็นั่งฟัง
เรามีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
แต่ยายน่ารักนะ
ตอนที่โบไปแกก็เล่าตอนที่โบไปแกเล่า
หัวต่ำกว่าหัวเสียเบียร์แต่
ไปหาแกตอนนั้นไม่รู้แล้วอ่ะบอก
ของเสียเบียร์ยาวกว่าเนาะ อันนี้8น็อต แท่นเตี้ย
ผลดีเหลือเกิน
ไอ้จ้าไอ้จ้า
ของเสียเบียร์หัวสูงกว่านี้เนาะ แท่นสูงกว่านี้ด้วย
มันเท่ากันแต่มันเป็นบันไดยาว
นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวจ้างเขามา
นุ่นขับรถเกียร์เป็นไหม
ทำแดงๆคือแดง
ฮะ
คนน้อยเหมือนกันก็
ทำไมขับไม่เป็น
หมอก็ไม่เคยขับ ไม่เคยว่า
ทำไมไม่หัด
นั่ง
ปีนี้เลย
นั่ง ทำงาน
ทีนี้ขับใช่ไหม ขับให้เป็นเหมือนในมุกอ่ะ
โอ้อันนั้นเขาขับมาตั้ง
ไอ้มุกมัน ใส่ตู้เอยังไงมุก ยัง
ของแกรุ่นอะไร
ไอ้มุกรุ่นไหนวะ เอาแล้วทำไมไม่ออก105ตู้เอมาเลยทำไมต้องมาทำเอง
มันเพลง
เพลงมันต่างกันเท่าไหร่
120,000
120,000กับทำตัวเอง 30,000เนาะ
แต่กว่าตรงนี้
ประหยัดกว่าตั้งเยอะ
เอาตรงไหนก็ได้ทำเอง
105เหมือนกัน เพียงแค่ต่างแค่ตู้เอใช่ไหม
แค่ตัวนั้นตู้เอศูนย์นั่นแหละ
วันนี้ที่เดี๋ยว
แล้วเราไม่ค่อยชอบไอ้ทรงมันด้วยนะชอบ ทรงแบบนี้
ใช่
มันสวยกว่า
อันนี้ทรง หัวเครื่องบิน สวย
ทำไม่ได้นี่หรอกตู้เลข
เอก็เย็นเหมือนกันนั่นแหละ
มันจะเป็นงาน
ฉ่ำเหมือนกันแหละ
ยังไม่ค่อยพอใจ
ฮะ
ยังไม่พอใจ
ลองยัง
ก็ลองแล้วเองเย็นอยู่เอามาติดเสร็จเมื่อวาน
แต่ยังไม่พอใจอีก สบายเลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ